สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่รัก Exotic Pet ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าเราจะยุ่งยังไงก็ตามนะครับ ถ้าอยากให้สัตว์เลี้ยงของคุณมีความคุ้นเคยพยายามหาเวลานะครับ สัมผัสเขาบ้างนะครับ พวกนี้คือ จำได้แล้วนะครับ นี่คือเสียงเรียกอาหารนะครับ น่าจะหลายตัวเริ่มหิวแล้ว มาแล้ว เด็กๆเลี้ยงง่ายครับนี่หิวอ้าปากเนี่ยหิวเนี่ย หิวเนี่ย อย่ากัดกัดมึงอด ไปไหนไอ้ลูกเขียด เด็กๆหิวครับ มาแล้ว เข้าหาช้าๆนะครับสำหรับคนเลี้ยงมือใหม่นะฮะ บางคนบุกพุ่งเข้าไปมันก็จะแว้งเอานะฮะ เล่นเขาให้เขาอยู่ในน้ำนะครับ ใหม่ๆเล่นเขาเรื่อยๆในน้ำให้เขาเกิดความเคยชินนะฮะ มาแล้ว ไหนอ้วนอยู่ไหนแล้วอ้วน อ้วนมา อันนี้เล่นบ่อยครับตัวนี้เล่นทุกวัน ถึงก็เล่นในห้องนอนเลยนะฮะ ตัวนี้ไปห้องนอนทุกวันนะครับ หิวไหมเนี่ยท้องยุบแล้ว เด็กน้อยนะครับ